โอเคครับวันนี้นะครับเราต้อนรับรถตู้ไฟฟ้า Zeekr นะครับเข้ามาใช้บริการครับนี่เลยครับ เป็นกล่อง AI Media Box นะครับ Data System สเปค Ram8 ROM 128 รองรับ 10 4G โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ วันนี้เรามีรถตู้ไฟฟ้า Zeekr นะครับเข้ามาใช้บริการนะครับ นี่ครับสุดล้ำบนจอเดิมครับ เป็นกล่อง AI Media Box ครับ Data System นะครับสเปค Ram8 ROM 128 นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากดู YouTube นะครับกับ Google Map นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เราจะเสียบเข้าในตัวของพอร์ต Type C เลยครับ เสียบไปปึ๊บนะครับ นี่ครับกล่อง Android Media Box นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ ในส่วนแรกนะครับ การใช้งานก็คือเราเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ ถ้าลูกค้ายังไม่มีซิมเน็ตนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ก็ยังรวบรวมแอปพลิเคชันไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับที่ลูกค้าต้องการก็คือ YouTube แน่นอนครับ YouTube เนี่ยมีทุกคอนเทนต์เลยนะครับ นี่แหละครับ เป็นไงครับ จอใหญ่สะใจทีเดียวครับเดี๋ยวลองเลือกสักหนึ่งเพลง นี่ฮะ ควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับเต็มตาทีเดียวครับ ที่สำคัญภาพคมชัดด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับสามารถนะครับ แบ่งได้2หน้าจอเลยครับท่านผู้ชมครับ Google Map นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ นี่ครับ รวบรวมความบันเทิงเลยครับ
Away. Tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around.
เราเข้าเกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับ กล้อง 360 องศาก็ยังคงติดอยู่นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ รองรับ AIS Play ครับ นี่ครับ ข่าวสารรายวันครับ เนี่ย3579อมรินทร์ทีวีครับ
ขี้ขลาด
นี่ครับ ช่องวันครับ
ชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะ
นี่ครับ แต่ปุ๊บมาปั๊บเลยครับ
หล่อรวย perfect
นี่ครับ
ว่าความหวังในชีวิตมัน
อมรินทร์ทีวีครับ
ครับ
ช่อง 7ครับ
วันนี้ผมขอ
โอ้โห แล้วสามารถนะครับดูทีวี ได้คุณภาพ 1080 เลยครับ ภาพนี่คมชัดทีเดียวครับ
ธุรกิจเครือโรงพยาบาล
นี่ยังไม่พอนะครับ Netflix เลยครับ นี่ครับ ภาพยนตร์นี่ครับ ตอนนี้กำลังมาดังมากครับ กระแสนี่มาแรงจริงครับ เรื่องนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ยังรองรับแอปพลิเคชันอื่นๆ อีกมากมายเลยครับท่านผู้ชมครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ เราก็เข้าไปโหลดที่Google Play Store ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับขอย้ำนะครับ จะเป็นยี่ห้อ Data System นะครับ เวอร์ชัน13 สเปค Ram8 ROM 128 นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ รองรับซิม 4G นะครับ แล้วก็ในส่วนของรถตู้นะครับ ต้องขอบอกงี้นะฮะ ในชุดกล่องนะครับ จะมีในตัวของสาย HDMI นะครับ เอานะครับ เพื่อที่ต่อเข้ากับจอเพดานหลังได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สุดล้ำบนจอเดิมแบบนี้นะครับ กล่อง Data System นะครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ Golf Specialist Caraudio นะครับ 063 498 6168 สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วพบกันครับ ครับ